นี่เป็นกลุ่มที่สามเรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน การรู้ลมหายใจอย่างนี้ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่หายใจเข้าทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่หายใจออก ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่หายใจเข้าทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่หายใจออก ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้าทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออกอาการอย่างนี้ ดูจิตนะคือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นจิตในจิตนั่นเอง นะ และถ้าใครเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน ตรงนี้เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้นเนี่ยเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลง ไม่ลืมหลงในอะไรตอนนี้เขาตั้งอยู่กับลมหายใจเขาเห็นลมหายใจ เขาไม่ลืมหลงในลมหายใจ นี้ชื่อว่าเป็นสติสัมโพชฌงค์ นะ ขณะที่เขามีจิตอยู่กับลมหายใจตรงนี้ ไม่ลืมหลงในลมหายใจนะไม่เพลินไปกับอารมณ์ดึงกลับมาที่ลมหายใจตลอดนี้ นะ เขามีการใคร่ครวญสอดส่องธรรม ขณะที่เขามีการใคร่ครวญสอดส่องธรรมเนี่ยว่า ลมเป็นยังไง ใครมารู้ลมนะผู้ที่รู้ลมอยู่เนี่ยเที่ยงไม่เที่ยงเกิดดับไหมอย่างนี้ นี่เป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ นะ โพชฌงค์คือองค์ตรัสรู้ธรรมคนคนนี้กำลังตรัสรู้ธรรมแล้วนะแค่จิตอยู่กับลมหายใจแค่นี้ ความเพียรที่ไม่ย่อหย่อนในการที่ไม่ลืมหลงในลมในการใคร่ครวญธรรมวิจยะ นี้เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ เมื่อมีความเพียรไม่ย่อหย่อนอย่างนี้จิตตั้งมั่นอยู่กับลมอย่างนี้ ปีติมันจะเกิด นะ เพราะเราจะรู้สึกว่าจิตเราไม่เคยสงบอย่างนี้มาเลย ตอนนี้สงบอยู่กับลมดีมากเลยความคิดไม่มีนะ ปีติจะเกิด เป็นปิติสัมโพชฌงค์ นะ เมื่อกายเมื่อจิตใจมีปิติเนี่ยกายย่อมรำงับจิตย่อมรำงับ ผู้มีกายรำงับจิตรำงับย่อมเสวยสุข นะ นี่ก็เป็น นะ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ นะ มีปิติสัมโพชฌงค์มีปัสสัทธิ จิตที่มีปิติมีปัสสัทธิจะเข้าไปสู่ความตั้งมั่น เพราะไม่ลืมหลงในลมเนี่ยจิตเท่ากับสำรวม มีอารมณ์อันเดียว หรือเรียกว่าสมถะ นะจิตมีอารมณ์อันเดียวตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ หรือที่พระองค์บอกว่า วิญญาณหรือจิตเนี่ยอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ตอนนี้ จิตอยู่กับลมหายใจตั้งมั่นอยู่อย่างนี้ นะ เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ยเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์แล้วเนี่ย พุทธเจ้าก็ให้เดินไปสู่อุเบกขาสัมโพชฌงค์คือภิกขุนั้นเนี่ย เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี เข้าไปเฝ้าดูจิตที่ตั้งมั่นอยู่กับลมเนี่ย ทำแค่นี้โพชฌงค์เจ็ดพร้อมแล้ว สมบูรณ์แล้ว นะ